ในปี สองพันเจ็ด มีหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่นำสาวสวย เจ็ด คนมาแสดง เป็นหนังที่มีความหลอน สยอง และน่ากลัว แต่ก็แฝงไปด้วยความเซ็กซี่ของตัวละครต่างๆ หนังเรื่องนั้นก็คือ สวยลากไส้ เป็นเรื่องราวของหมอต้า หมอหนุ่มสุดหล่อเหลา เจ้าชู้ กับสาวๆพยาบาลผู้ช่วยทั้งเจ็ดคน ซึ่งประกอบไปด้วย นุก พยาบาลสาวที่หวังอยากจะแต่งงานกับหมอต้า และมีลูกด้วยกัน เอ๊ะ สาวสวยที่คลั่งไคล้สินค้าแบรนด์เนมเป็นที่สุดถึงแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่เธอก็มีความสุขที่ได้ตัดรูปสินค้านั้นๆ ราวกับเธอได้เป็นเจ้าของมันแล้ว อีกอย่างเธอมีความฝันว่าอยากจะเป็นนางแบบอีกด้วย โจ้ สาวสวยนักกินที่ชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ กินได้ทุกที่ทุกเวลา แต่พอเธอได้รู้รสชาติของอาหารนั้นๆแล้ว เธอก็จะล้วงคออาเจียนออกมา และชั่งน้ำหนักอาเจียนของเธอ ยิ้ม สาวสวยที่คลั่งไคล้การออกกำลังกายอย่างที่สุด หลังจากที่เธอได้ออกกำลังกายเสร็จแล้ว เธอก็จะชอบมาวัดสัดส่วนของเธอกับโปรเจคเตอร์ เพื่อที่จะได้หุ่นที่สมบูรณ์และ perfect แต่เธอก็มักจะไม่พอใจที่หุ่นบางส่วนของเธอไม่ได้แบบที่เธอต้องการ ออนและแอม สองสาวฝาแฝดที่คลั่งไคล้ความงามของใบหน้าซึ่งกันและกัน และเธอก็จะชมกันเองตลอดว่า เธอสวยอย่างนั้นอย่างนี้ และตาหวานแฟนของหมอต้า พี่สาวของนุก เปิดเรื่องมาเราจะเห็นว่าบรรดาพยาบาลสาวกำลังทำความสะอาดศพศพหนึ่งอยู่ ซึ่งศพนั้นก็คือตาหวาน ซึ่งหมอต้าได้ติดต่อกับใครบางคนเพื่อที่จะทำการขายศพของเธอ การตายของตาหวานเกิดขึ้นจากเธอได้ไปแอบเจอว่านุกกับหมอต้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน หรือง่ายๆทั้งคู่ได้แอบแซบกันนั่นเอง แต่ตาหวานจับได้เลยไปทำร้ายนุก แต่เพื่อนพยาบาลก็ได้มาช่วยนุกไว้ ซึ่งทำให้ตาหวานได้ขู่ออกมาว่าจะแฉเรื่องทั้งหมดให้คนอื่นได้ฟัง และเปิดโปงที่หมอต้าหากินกับศพ โดยการค้าอวัยวะเถื่อน จึงทำให้เธอนั้นโดนฆ่าปิดปากนั่นเอง ซึ่งหนังได้โปรย keyword ของจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ไว้ว่า วิญญาณคนตายจะกลับมาหาคนที่รักในเจ็ดวัน จึงทำให้เรื่องราวสยองของสวยลากไส้ได้เริ่มต้นขึ้น เจ็ดวันต่อมาหลังจากที่ตาหวานได้ตายไป หมอต้าก็ได้ไปนัดเจอคนที่ติดต่อจะซื้อศพของตาหวาน แต่เขาก็ไม่มาตามนัด จึงทำให้หมอต้าหัวเสียเป็นอย่างมาก ทางด้านของนุก เอ๊ะ ยิ้ม และโจ้ ก็ได้นั่งอยู่ในห้อง และเอ๊ะ ก็ได้พูดกับนุกว่าตาหวานได้ตายไปกี่วันแล้ว แล้วเชื่อไหมว่าวิญญาณคนตายจะกลับมาหาคนที่รักในเจ็ดวัน และได้บอกอีกว่ามันมาหาเธอแน่ เพราะเธอจะไปแย่งหมอต้ามาจากมัน แต่โจ้ก็ได้บอกว่านี่ก็จะเที่ยงคืนแล้ว มันจะไปทำอะไรได้ เอ๊ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ และจากนั้นเอ๊ะก็ได้ไปเข้าเวร ระหว่างที่เธอกำลังเข้าเวรและกำลังสนุกกับการตัดกระดาษของแบรนด์เนมอยู่นั้น หางตาเธอได้เหลือบไปเห็นเงาดำๆ แต่พอเธอได้หันไปก็ไม่เจออะไร แต่แล้วก็มีมือดำๆเข้ามาจับที่แขนของเธอ เธอจึงตกใจและสะบัดทิ้ง นั่นทำให้เธอล้มลงกับพื้น ทันใดนั้นกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอก็ได้ขยับเหมือนจะมีอะไรออกมา เธอจึงหยิบกรรไกรมาเพื่อจะแทงมัน แต่สิ่งนั้นก็หายไปเสียแล้ว เธอเห็นท่าไม่ดี จึงเริ่มหนีเพื่อไปรวมตัวกับเพื่อน แต่ระหว่างทางที่เธอหนี มือเธอก็ได้ไปจับราวเหล็กไว้ แต่ก็มีพลังงานบางอย่างทำให้มือเธอติด จนเธอต้องใช้เท้ายันเพื่อให้หลุดออกมา แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้พบกับตาหวานในชุดพยาบาลกำลังเดินมาหาเธอ จากนั้นร่างของตาหวานก็ได้เปลี่ยนเป็นผีสาวตัวดำเมี่ยม และได้เข้ามาบีบคอเธอ ภาพตัดไปที่ยิ้มที่กำลังออกกำลังกายอยู่ ก็โดนพลังงานลึกลับจับขาเธอไว้ แต่เธอก็ยังไม่ได้คิดอะไร จึงไปอาบน้ำล้างตัว แต่พอเธออาบน้ำเสร็จเธอก็โดนตาหวานจัดชุดใหญ่ โดยการนำเส้นผมมากมายมาพันตัวเธอไว้ ราวกับเป็นมัมมี่ ตัดมาที่โจ้ที่กำลังหาของกินอยู่อย่างเพลิดเพลิน และเธอก็ได้ไปแปรงฟัน ขณะนั้นเธอก็ได้เจอกับตาหวาน และเธอก็โดนตาหวานจับแขนให้เอาแปรงสีฟันแทงเข้าไปในปาก จนทำให้ปากของเธอมีเลือดออกอย่างมาก แต่เธอก็หนีออกมาได้ เธอได้สังเกตว่าที่แขนของเธอเป็นสีดำ และถูกบังคับให้จิกผมตัวเองจนเธอล้มลงไปกับพื้น ตัดมาที่นุกซึ่งกำลังตรวจครรภ์อยู่ ผลก็ออกมาว่าเธอกำลังท้อง เธอก็เพ้อถึงงานแต่งงานของเธอกับหมอต้า แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากข้างนอก เธอจึงรีบลุกออกไปดู เธอก็พบกับออนและแอม ซึ่งทั้งคู่กำลังถูกตาหวานเล่นงานอยู่ โดยการทำให้มือติดกับโต๊ะ นุกกลัวมาก จึงได้วิ่งหนีออกไป แต่แล้วออนกับแอมก็หลุดออกมาได้ แล้ววิ่งตามมา ทั้งสองได้พลัดหลงกันระหว่างขึ้นลิฟต์ ออนจึงโทรหาแอม แต่แอมก็ได้พบว่าออนนั้นอยู่ในลิฟต์กับผีตาหวาน และได้บอกให้เธอระวังตัวไว้ จากนั้นสายก็ตัดไป และในกล้องวงจรปิดก็ยังมีเพื่อนๆพยาบาลแต่ละคนที่กำลังถูกตาหวานจัดการอยู่ และกำลังจะโดนกำจัดทีละคน เริ่มจากยิ้มที่กำลังโดนเส้นผมพันอยู่ เธอถูกดึงให้ห้อยหัวอยู่บนเพดาน และเธอก็ได้โดนจับกดลงไปในตู้ปลาทำให้เธอจมน้ำเสียชีวิต โจ้ที่โดนจิกหัวอยู่นั้น ก็โดนบังคับให้กินน้ำในแท้งก่อนที่จะถูกผลักให้เข้ามาในห้องที่มีแต่โหลดองเด็กทารก จากนั้นก็ถูกบังคับให้กินใบมีดจนปากของเธอถูกใบมีดปาด และกรามของเธอได้หลุดออกมา จนเห็นโคนลิ้น และจากนั้นก็มีร่างเด็กพุ่งเข้ามาที่ปากของเธอ จนเธอได้ตายไปอย่างสยดสยอง ฉากนี้จะอ้วกว่ะ แอมที่เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมดก็พยายามโทรหาออน แต่ก็พบว่าออนนั้นได้มานอนอยู่ข้างหลังเธอแล้ว และแอมก็ถูกบังคับให้เอาเลื่อยมาหั่นร่างของออนเป็นชิ้นๆ จนออนนั้นเสียชีวิตไปต่อหน้าแอม และด้วยความเสียใจของแอม แอมก็ได้เอาเลื่อยมาหั่นคอตัวเองตายตามไป ตัดมาที่หมอต้าที่กำลังรอลูกค้ามารับศพตาหวาน แต่ก็รอแล้วรอเล่าก็ไม่มาสักที หมอต้าจึงนำศพของตาหวานกลับมาที่โรงพยาบาล แต่ทันใดนั้นนุกก็ได้โทรมาหาหมอต้า และกำลังจะเล่าเรื่องที่เกิดทั้งหมดให้ฟัง แต่เธอก็โดนตาหวานควบคุม และบอกกับหมอต้าว่าให้รีบมา เมื่อเธอหลุดจากการควบคุม เธอจึงวิ่งหนีไป และไปเจอเข้ากับเอ๊ะ ซึ่งโดนเย็บคอติดกับกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอ นุกจึงได้ช่วยนำด้ายออกมา แต่พอด้ายเส้นสุดท้ายออก หัวของเอ๊ะก็หลุดมาพร้อมกระเป๋าด้วย นุกกลัวมาก จึงได้ทำการวิ่งหนีอีกรอบ และไปเจอเข้ากับกลุ่มพยาบาลจำนวนมากที่กำลังจะมาทำร้ายเธอ แต่เธอก็ฝ่าฝูงพวกนั้นและหนีออกมาได้ แต่ก็หนีตาหวานไม่พ้นเช่นเคย ตาหวานเธอได้ทำการนวดนุกไปหลายดอก โดยการกระแทกไปที่ท้องอย่างหนัก นุกถึงกับต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่เป็นผล เธอได้ถูกควบคุมให้เอาไม้แหลมมาแทงที่ท้องของตัวเอง ถึงแม้เสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืนจะดังมาก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรผีตาหวานได้ และเธอก็ได้เข้ามาบีบคอนุกก่อนที่ป้ายเหล็กหน้าโรงพยาบาลจะหล่นมาทับร่างของนุก ทางหมอต้าที่เพิ่งมาถึงโรงพยาบาล พร้อมกับอุ้มศพของตาหวานมาด้วยนั้น ก็พบกับตาหวานในชุดแต่งงาน และมาทวงสัญญาที่เคยให้ไว้ ตัดย้อนไปที่อดีต หมอต้านั้นเคยเป็นชายรักชายมาก่อน และกำลังเล่นไพ่อยู่กับแฟนของเขา แฟนของหมอต้าได้พูดออกมาว่า ถ้าเขาเล่นไพ่ชนะจะขออะไรสักอย่างจะได้ไหม หมอต้าจึงตกลง แต่พอแฟนของหมอต้าเล่นไพ่ชนะ เขาก็ได้ขอแต่งงาน แต่หมอต้าปฏิเสธไป และบอกว่าการแต่งงานนั้นมันเป็นเรื่องของผู้หญิง นั่นทำให้แฟนของหมอต้าไปผ่าตัดแปลงเพศและศัลยกรรมตัวเอง จนกลายเป็นผู้หญิง และให้เรียกเธอว่าตาหวาน ตั้งแต่นั้นมา ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน ผีตาหวานที่กำลังทวงสัญญาแต่งงานกับหมอต้า นุกที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เดินมาพร้อมกับถังน้ำมันถังหนึ่ง และได้ราดน้ำมันลงไปบนร่างของตาหวาน และจุดไฟเผาทันที จนทำให้ตาหวานล้มลงและสลบไป นุกและหมอต้าจึงวิ่งหนีเพื่อจะออกมาจากโรงพยาบาล แต่ก็ไปไหนไม่ได้ไกล นุกก็ได้ล้มลงและร้องแหกปากเหมือนคนกำลังจะคลอดลูก และมีเลือดออกมาจากหว่างขาของเธอ จากนั้นก็มีร่างผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากช่องคลอดของเธอ พร้อมกับคลานมาหาหมอต้าและพูดว่า แต่งงาน เรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยหนังเรื่องสวยลากไส้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ